ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ หมอชิดนะคะ จะไปทริป บึงกาฬกับคุณป้าสูงวัย2คน เราต้องไปทางไหน แต่ตอนนี้ ไฟไหม้ละ ไฟลนตูดแล้ว เพราะว่า อีก5นาที อีก5นาที1ทุ่มรถออก1ทุ่มค่ะ แล้วดูสัมภาระทุกคน นี่คือกระเป๋าสำหรับ2วัน1คืนนะคะ ของเขา และ คุณป้าแอนแอนนะคะ ที่มาจากหน้า ร้านเต้นแอโรบิก ค่ะเราไปของโลตัสพิบูลทัวร์นะคะ 651 บาทค่ะ นี่นะคะรถของเรา เป็นแบบนี้ ใครจะไปบึงโขงหลงนะคะ ขึ้นนี้ได้เลย กรุงเทพบ้านแพง ตอนนี้นะคะถึงบึงโขงหลงแล้วอ่ะโชว์วีรกรรมที่1
นี่คือรองเท้าหลุด หลุดจริงๆ
ตอนนี้ต้องไปภารกิจหา กาวตาช้างก่อนอันดับแรกนะคะ
ไม่ได้หาคนใส่รองเท้าแก้วนะหากาวตาช้างมาใส่รองเท้า มันจะอยู่ใช่ไหม อยู่
ถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักที่โฮมสเตย์ตีนภูลังกานะคะ ที่พักก็จะห่างจากจุดจอดรถบึงโขงหลงประมาณ 15 นาทีนะคะ ภายในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือใหม่นะคะ มีครัวมีโซน ส่วนกลางของบ้านในห้องนะคะ อันนี้เรามากัน 3 คนนะคะ ค่าที่พักคนละ 200 บาท แต่ห้องรกแล้วนะ พอเรามาถึงเราก็กางของเตรียมขึ้นภูนะคะ มันก็เลยรกแบบนี้นะคะเดี๋ยวตอนเย็นลุงเขาจะเอาที่นอนมาปูเพิ่มให้อีกหนึ่งที่นะคะ อันนี้วิวเป็นส่วนของลุงเขานะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะทุกคน ไม่แย่เลยนะในราคา 200 นี่นะคะทุกคน เราสามารถมองเห็นถ้ำนาคาที่เราจะไปขึ้นจากที่บ้านเราได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงจุดเล็กๆด้านบนนะคะ นั่นคือยอดสูงสุดนะคะ เป็นเจดีย์อยู่ตรงนั้น เราต้องขึ้นไปให้ถึงตรงนั้นนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนิดนึง ถ้าทุกคนจะมาแบบเราอะค่ะ นั่งรถทัวร์เนาะ แล้วมาเช้าที่บึงกาฬน่ะ แนะนำให้พักก่อน1วันนะคะ แล้วค่อยไปขึ้นถ้ำวันถัดไปจะดีกว่านะคะ แต่เราอะด้วยความที่วันนี้เป็นวันพระ เราก็เลยอยากขึ้นวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยว เราจะไปขึ้นถ้ำกันเลยนะคะ ทุกคนจากที่พักมาที่ถ้ำนาคานี้นะคะ ประมาณ 5 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้ว ที่ที่พักเขาก็ขับรถมาส่งเรานะคะ เดี๋ยวเราต้องไป ลงทะเบียนก่อนนะคะ ไปที่จุดลงทะเบียนเพื่อแสดงการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มของเรานะคะ ให้ทางอุทยานดูก่อนนะ ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ แล้วก็มาโชว์ข้อมูลที่เราจองมาในแอปนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม 20 บาทนะคะ แล้วก็บวกค่าประกันอีก 10 บาท ทั้งหมดเป็น 30 บาทนะคะ แล้วก็ ไกด์นะคะ เขาจะอยู่ตรงข้างในตรงนี้นะคะ ตรงทางขึ้นนะคะ เป็นไกด์อาสาไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วแต่เราจะให้นะคะ ทุกคนนี่คือพี่องุ่นไกด์ของเรานะคะ ตอนนี้พี่เขาก็ให้เราไหว้อยู่ตรงตีนภูนะคะ เพื่อขอพรให้ขึ้นลงกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วความโชคดีของเราก็คือไกด์อาสาหมดค่ะ เราก็เลยต้องเดินตามกลุ่มข้างหน้ามานะคะ พอดีว่าพี่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าน้องตามกลุ่มนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าไกด์หมดแล้ว ทริปนี้เราก็เลยได้เพื่อนใหม่นะคะ อีก2กลุ่มค่ะ เดินไปด้วยกันค่ะ เรื่อยๆ ไปดูทางกันค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปกันเลย
คิดว่าเท่าไหร่ถึง100 เมตรป่ะตอนเนี้ย
น่าจะประมาณนั้น
แล้วเป็นไง
เหนื่อยแล้ว
<laughs>
อันนี้เรายังไม่ถึงจุดแรก
นักสู้นะคะคุณเป็นไงบ้างคะ คุณป้ากิมลัง
ฉันพูดไม่ออกค่ะ
<laughs> ทุกคนยังดูสดใสนะคะ
อันนี้เป็นประตูเต่านะคะ เราจะข้ามมาฝั่งนี้
ตรงนี้เป็นประตูเต่านะคะ
เป็นเต่า
เป็นหินเต่าค่ะ
ค่ะต้องยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนหัว อันนี้เป็นส่วนกระดอง
พี่เขาบอกว่าให้ดูจากตรงนี้ นะคะ
จุดแรกค่ะ เรามีทั้งหมด 12 จุด เริ่มที่จุด A จุดสุดท้ายคือจุด L อยู่ปากถ้ำเลยค่ะ
เราถึงจุดแรกแล้ว
จุดแรกค่ะ ไปต่อ
ถ้ำนาคาไปค่ะ 1,200 เมตร
ทางนั้น
อ้าว
ได้สองทาง
แล้วฉันตามพี่เขามา
ขึ้นได้สองทางเลย
ขอโทษนะคะ
เป็นบันไดแล้วค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบันไดแล้วครับ
จะเป็นบันไดยาวจนเกือบถึงถ้ำนะคะ
บันไดเลยเหรอคะหมดเลยใช่ไหมคะ
เกือบทั้งหมดส่วนมากเป็นบันไดค่ะ
นี่นะคะ ทางเดินของเรา ฟังจากเสียงคนบ้าก็คือ หนึ่งหอบแล้ว จุด C แล้วค่ะ
มันเหนื่อย
พักก่อนเปล่า
อีดูภาพอีเลย
แล้วก็นั่งลง
ดี
<laughs> คน ตอนนี้ผ่านมา3จุด เพื่อน1คนขาเปี้ย แล้วก็เพื่อน1คนรองเท้า <laughs> รองเท้าประเงิบ <laughs> เราต้องมีการเติมตลอดนะคะ
แล้วกูก็จะบอกว่า มันก็มาร้อนที่ใต้เท้ากูแหละตอนเนี้ย
เติม มันเป็นกาวร้อนมันจะร้อนอย่างนั้นแหละ หู สุชาดาจับเราก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคน เราเดินมาได้ประมาณถึงจุดดี เหลืออีก8จุด นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ หน้าแดงแล้วอะดูดิ ทุกคน เราจะขึ้นไปเรื่อยๆนี่นะคะ แต่เพื่อนของเรายัง มาไม่ไหวนะเราก็เดินขึ้นมารอเรื่อยๆห้องอยู่ตรงนู้น นู่นเพื่อนอยู่ตรงนู้น เหนื่อยก็พักแค่นั้นเอง นะคะยังไงก็ต้องขึ้นถึง
ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ พยายามจะถ่าย แทบจะทุกจุดนะคะ เพื่ออยากให้ทุกคนน่ะเห็นว่าเส้นทางมันเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่จะพอประเมินได้ว่าตัวเราร่างกายเรา สามารถ มาที่นี่ได้หรือเปล่านะคะใหม่ก็คืออยากถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่า ให้ทุกคนประเมินเบื้องต้นก่อนเนาะว่าเป็นประมาณนี้เราโอเคหรือเปล่านะคะ อาจจะเยอะไปสักนิดนึงก็ขออภัยด้วยค่ะ
อีก800เมตรนะ เริ่มเห็นหินที่เป็นลายเยอะขึ้นแหละ นะคะ
และจุดตรงนี้ก็คือผาหนุมานนะคะ เขาบอกว่า ผาที่ยื่นมาตรงนี้ค่ะ เหมือนใบหน้าหนุมานก็ ใช้ จินตนาการของตัวเองแล้วกันนะคะ
ทุกคน แล้วเพื่อนก็ยัง ไม่มานะ ตอนนี้คนหนาแน่นมากเลย คนเริ่มลงแล้วมันก็เลยต้องเดินสวน
โอ้ยขึ้นมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่จะเหนื่อย ผมลงยังไงก็ชิวกว่า ขึ้นก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และเราก็มาถึงเศียรที่3นะคะ ซึ่งเราจะพบเป็นเศียรแรกเนาะ เป็นจุดแรกที่เราจะพบก่อนที่เราเข้าถ้ำนะ แล้วทุกคนดูดิ ดูดีเทลดิ เหมือนจริงๆนะ เหมือนมาก
ถ้ำนาคาอีก100 เมตร เราเก่งมากเลยแหน่ชมตัวเอง เราทำเวลาได้อยู่นะ2 ชั่วโมง ตามที่พี่เขา แจ้งไว้ว่าเวลาปกติเดินขึ้นเดินลง2 ชั่วโมงนะ และเราก็ พบเจอเพื่อนที่พลัดพรากกันมา1 ชั่วโมงห้ามทิ้งขยะนะ ใครทิ้งขยะเจอ <laughs>
เราเริ่มลงมาตรงถ้ำแล้วนะคะ ก่อนที่จะลงมาไกด์ต้องเป็นคนไปประสานกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อพาเราลงมาตรงนี้นะคะ ต้องรอรับคิวด้วยวันที่เราไป นะคะ เราก็นั่งรอคิวประมาณหนึ่งเลยอะค่ะ เพื่อที่จะลงมาเขาก็จะทยอย ให้คนลงมาแล้วดูหินตรงนี้ดีทุกคน เหมือนมาก เหมือนลำตัวงูใหญ่ๆที่ขดอยู่เลยนะคะ ทุกคนเหมือนจริงๆ ตรงนี้เป็นพระนาคปกนะคะ ให้เรามาสักการะตรงนี้นะคะ และตรงนี้ก็คือเมืองลับแลนะคะ เขาบอกว่าเป็นทางเข้านะคะ
นี่นะคะเจดีย์หลวงปู่วังนะคะที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้ความจริงเราสามารถเดินไปจากทางโน้นได้นะคะแต่ว่า หนึ่งในกลุ่มนะคะมีน้องตัวเล็กเขาเจ็บขาแล้ว เราเลยต้องมาพาน้องมาแวะตรงนี้ก่อน ทางไปถ้ำ ชันมากเลยตรงนี้ดูทุกคนดูตรงนี้สวยมากเลยทุกคนเรากำลังจะเดินทางไป เจดีย์หลวงปู่เสานะคะ ที่เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นเนาะ มาแล้วต้องไปให้สุดค่ะ มูต้องมูให้สุด ทุกคนหนทางของเรานะคะ <laughs> มาเจดีย์หลวงปู่เสา นะคะ จะถึงแล้วอีกนิดเดียว สู้ๆ ไปค่ะ139ขั้นใช่ป่ะโอ เพื่อไปเจดีย์หลวงปู่วังนะคะ ถึงแล้วนะคะเจดีย์หลวงปู่วัง คนมองกลับไปสวยมากเลยนะ ดูดิ เห็นแม่น้ำโขงอยู่ตรงนู้น ถึงจุดนี้ต้องถอดรองเท้าเดินไปนะ คนเยอะมากค่ะ เข้าคิวขอพรนะคะ เรามาใน 15 ค่ำเดือน 12 ต้องรอคิวจ้ะ
และเราก็มาถึงตรงเศียรที่1นะคะทุกคนเหมือนมากจริงๆ และคนก็เยอะมากๆทำให้เราลืมถ่ายวิดีโอค่ะ ได้มาแต่รูป
สิ่งแรกที่ทำนะคะ หลังลงมา แบบC1 ตอนไปเหมือนไก่จะบิน
ตอนกลับมานี่เหมือนหาจะกินไม่ได้จะได้กินแล้ว
เป็นการอุดหนุนนะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่เราอุดหนุนคุณป้าเขานะคะ
สาบานจะดูดนะกูถือไปก่อน
กูหิว สิ่งนี้ที่ใจต้องการนะคะ
หลังจากตะลุยกินตรงตีนภูนะคะ เราก็กลับมาทำการนวดค่ะ ใช้เพื่อนนวดโดยใช้ น้ำมันที่เพื่อนซื้อชาวบ้านแถวนั้นมา นวดเราอีกทีหนึ่งนะคะ
ทุกคนด้วยความที่เรามา วันลอยกระทงแล้วเราก็บอกคุณลุงเจ้าของที่พักว่าอยากลอยกระทงลุงก็เลยพามาวัดนะคะ ตอนนี้เราต้องมาไหว้พระก่อน นะคะ ก่อนที่จะไปลอยกระทงกัน กระทงนะคะทุกคน นี่มีพญานาคด้วย ทุกคน เราได้มาแล้วนะคะ มาถึงถิ่นพญานาคนี่ค่ะ กระทงพญานาคของเรา100 บาท
เปลี่ยนชุดเลย
ไปเลย อ๋อ
โอ้โหดูท่าลูกสาวกำนัน ทำไมไม่พาโป่งมานั่ง
อ๋อ ทุกคนลุงพามาตลาด <laughs> ลุงพามาหาของกิน ตลาดนี้ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าวัดอีก ใหญ่กว่าตลาดวัดเมื่อกี้
ตรงไหนมียำอ่ะ
แล้วเราก็คือจะกินทุกอย่างในโลกนี้ ไม่ได้
อยากกินยำอ่ะ
กินยำก็สั่ง ไก่ซิ่งเอาตับดีกว่า
มาข้างนอก
นี่นะคะ ความล้มละลายของ อันนี้ไม่รวมเซเว่น รีวิวลูกชิ้นแดงในตำนานนะคะ
ใหม่บอกว่าให้ลอง
นี่ ร้านนี้คนลุมเลยนะ
คนบอกกระเด็นหลุดออกมา
เป็นไงบ้างคะ
คนลุมทำไมวะนึกว่าเคี้ยวหนังยาง แต่ลองจิ้มน้ำจิ้มก่อน เป็นไง
คุณคิดว่าลูกชิ้นนี้ทอดตั้งแต่วันไหนคะ
อาจจะทอดตั้งแต่ เราของปีไง แต่ก็ยังไม่สู้ไก่ย่างพันปีในตำนาน
จริง เออ แต่มันดูน่าจะกรอบอยู่นะ
กรอบเป็นหมื่นปีแต่ว่า texture ที่กูสัมผัส
กูเห็นเขาทอดขายเยอะไงกูก็เลยไม่รู้ว่าเขาสะสมตั้งแต่ปีไหน
ทอดเยอะ
เฮ้ยเห็นไหมกรอบเห็นปะ กรอบปะ
กรอบอยู่ เหนียว
กรอบอยู่เท่ากับ
แต่ว่าให้กรอบเป็นให้กรอบปูหมาให้กรอบแดงอ่ะ
เออ สวัสดีค่ะเช้าวันนี้เราก็อยู่ที่วัดสว่างวารีเพื่อมาสักการะตำหนักปู่อือลือนะคะที่อยู่บนบก คนก็เยอะแยะมากเลยนะคะและที่นี่นะคะเขาก็จะมีบายสีธูปเทียนให้เราสักการะนะคะตามกำลังศรัทธาเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะก็คือ ตอนนั้นผูกแขนให้เพิ่นได้บัดนี้อยู่ดีไม่แห้งทุกคนตัวเราปลอดภัยแล้วล่ะเด้อขึ้นสบายลุ่งสบายบ่มีเจ็บมีปวดผู้ใดก็อย่าให้ขึ้นสบายบ่มีเจ็บมีปวดบ่มีเจ็บแข้งเจ็บขาบ่ตนบ่โตทุกคนตลอดปลอดภัยลูกเอ้ยสาธุ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ท่าเรือดอกคูณนะคะอยู่หน้าวัดสว่างวารีเลยมาซื้อบายสีนะคะชุดละ140 บาทเพื่อที่จะไปไหว้ปู่อือลือที่เกาะดอนโพกันนะคะ
ไปลงเรือกันค่ะ
ค่าเรือของท่าดอกคูณนี่นะคะเขาจะมีอยู่2แบบ1ก็คือเป็นจอยกรุ๊ป ต้อง5คนขึ้นไปนะคะก็จะอยู่ที่100บาทไปกลับส่วนเราเหมาลำนะคะก็คือ500บาท ไม่ต้องรอใครไม่ต้องจอยกับใครนะคะเราก็โอเคงั้นขอเหมาแล้วกันเนาะถือว่าอุดหนุนชาวบ้านแล้วก็ช่วงโควิดด้วยจ้า จากท่าเรือไปยังเกาะดอนโพใช้เวลาประมาณ20นาทีนะคะ ถือว่าเป็นการชมวิวบึงโขงหลงไปในตัวนะคะทุกคนบึงโขงหลงนี่ใหญ่มากๆจริงๆดูสิอันนี้มองเห็นภูลังกาที่เราไปขึ้นมาเมื่อวานด้วยนะ คือใหญ่มากๆอ่ะนี่เราจะถึงกันแล้วนะคะท่าเรือเขามีหลากหลายเลยนะทุกคนก็ลองดูแล้วกันบางที่ก็นั่งเรือแป๊บเดียวแต่เราก็ถือว่าชมวิวไปในตัวเนาะ พี่คนขับเรือบอกเราว่าช่วงนี้น้ำไม่สูงมากสามารถลุยได้สบายๆนะคะก่อนหน้านี้คือสูงกว่านี้มากนะคะน้ำก็จะประมาณแค่นี้เองนะคะทุกคนเราก็เดินเข้าไปไหว้ปู่อือลือกันเลยจ้า กระทงของใครเนาะลอยอยู่คนเดียว พี่คนขับเรือนะคะ ขายทัวร์ให้เราค่ะ น้องไปชมทุ่งบัวแดงไหมอะไรอย่างเงี้ย ขับไปไม่ไกลนะ อีกแค่นิดเดียว อันนี้เราก็เลย ตกลงว่าไปนะคะ โดยที่พี่เขาคิด 200 บาทนะคะ เพื่อที่จะมาชมทุ่งดอกบัวแดงนะคะ เราก็แบบไหนๆมาแล้ว ขอท่องเที่ยวสักนิดนึงก็เลยมาชมทุ่งบัวแดงนะคะ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นดอกบัวที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แต่คือเขาก็ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนาแน่นไม่ได้อยู่ด้วยกันถี่ๆนะ จะแบบเป็นดอกที่อยู่ห่างๆกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ห้ามเก็บนะคะ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ พี่คนขับเรือเขาแจ้งมาแบบนี้นะคะ ทุกคน หุยดูสาหร่ายดิ น่ากลัวมากเลยอะ่ะ หุย ขึ้นเรือมานะคะ ก็มาแวะทานข้าวที่หลบมุมซอย8นะคะ ตามคำแนะนำของคุณลุงเจ้าของที่พักนะคะ ว่าร้านเนี้ยอร่อยดารามากินเยอะมากินเลยหนู เราก็ตามรอยลุงมาเลยจ้ะ อาหารของเราก็จะ ประมาณนี้นะคะ โดยรวมอาหารพอทานได้นะคะ กลางๆ มีส้มตำนะคะ ที่อร่อยเราสั่งมาเบิ้ลเลยนะคะ แต่บรรยากาศดีค่ะ ริมน้ำเลยสบายชิล ขั้นตอนการจองคิวขึ้นถ้ำนาคานะคะ เข้าไปที่แอป QQ ค่ะ เลือกอุทยานแห่งชาตินะคะ เราก็เสิร์ชหาอุทยานแห่งชาติภูลังกาค่ะ จะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เราก็ระบุวันที่เราจะขึ้นถ้ำนะคะ ตอนนี้สามารถจองล่วงหน้าได้ 60 วันแล้วนะคะ เราก็เลือกวันที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถูกใจวันไหนก็วันนั้นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นนะคะ เลือกประเภทรถที่เราจะไปอุทยานนะคะ ของใหม่เลือกเป็นรถยนต์ไปเนาะ แล้วก็ไม่ได้ระบุทะเบียนนะคะ จำนวนผู้เดินทางทั้งหมดไปกี่คน เป็นผู้ใหญ่กี่คน เด็กกี่คนใส่ไปนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ในการจองเนี่ย ต้องตรงกับคนที่ไปจริงๆนะคะ เขาจะป้องกันการ จองแทนกันนะคะ ทุกคน เทคนิคการจองก็คือเราต้องพิมพ์รายละเอียดทิ้งไว้ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆเนี่ยคือเข้าแอป แล้วพิมพ์รายละเอียดอย่างที่ใหม่บอกไปเมื่อกี้ ทิ้งไว้แล้วพอเที่ยงคืนปุ๊บเราก็กดต่อไปเลย แล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยไม่ต้องสนใจเลือกช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะ ขึ้นถ้ำได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเทคนิคการจองนะคะทุกคน
แนะนำให้จองคิวขึ้นถ้ำให้ได้ก่อนถึงจะค่อยมา จองที่พักนะคะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าก็มีจองตั๋วจองอะไรไว้แล้วก็ไม่ได้คิวขึ้นถ้ำนะคะก็ต้องแคนเซิลไปก็มีนะคะ ที่พักก็ เยอะนะ จะว่าเยอะไหมก็เยอะแต่ว่าใกล้ไกลก็ต่างกันไปเนาะใครที่มีรถขับมาก็สะดวกหน่อยนะคะถ้าไม่มีรถมาเช่ารถขับที่นี่ก็ได้แต่พวกเราทั้ง ไม่มีรถมา <laughs> ขับรถไม่เป็นด้วยนะคะก็ โชคดีที่ได้คุณลุงเจ้าของบ้านที่มาพักเนี่ยค่ะเขาพาเที่ยวนำเที่ยวนะคะเหมือนทุกคนก็พร้อมแหละพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะพาเราไป ไหว้นะคะทริปเราก็จริงๆก็มีแต่มูเท่านั้นนะคะไหว้ปู่อย่างเดียวเลยเมื่อวานก็ขึ้นถ้ำนะคะแล้ววันนี้วันกลับก็ไปไหว้ตำหนักปู่ที่อยู่บนบกแล้วก็ที่อยู่ดอนโพนะคะเป็นเกาะ ในน้ำเนาะแล้วก็มีเลยไปดูบัวแดงนิดนึงนะคะทริปนี้เราก็ใช้เงินไป ประมาณ 2,955 บาทนะคะตามที่สรุปทั้งค่ารถ ค่ากินนะคะ ค่าไกด์ค่าทัวร์ค่าทุกอย่างรวมกันคืออยู่ในนี้หมดแล้วนะคะจบทริปก็คือ 2,955 บาทสำหรับพวกเราในทริปนี้นะคะ ก็จริงๆ3วัน2คืน ที่บึงกาฬกำลังดีนะคะที่เที่ยวเขาเยอะนะคะแต่ว่าเรา ไปไม่ครบนะคะไปไม่หมดใจหัวใจหลักๆเลยที่อยากมาก็คืออยากมาสักการะอยากมาขึ้นถ้ำนะคะก็เลยทริปสั้นๆ2วัน1คืนก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะรายละเอียด เดี๋ยวจะลงไว้ให้นะคะเท่าที่จะลงได้นะคะใครสงสัยอะไรสอบถามได้นะคะถ้าใครชอบคลิป ที่พาไปมูแบบนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กิจกรรมยามว่างของสาวสูงวัย
หลังจากไปเที่ยวกันมาอย่างเต็มที่นะคะ สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือ น้ำโอท็อป
อะไรคะ โอท็อปด้วย
น้ำหม่องสมุนไพรถ้ำนาคาสินค้าโอท็อปนะคะ
อันนี้หอมไหมคะ
ก็หอมอยู่
<laughs> แต่ไม่สดชื่นเท่าหงไทย
ไม่หอมสดชื่นหงไทยหงไทยสปอนเซอร์เบอร์หนึ่ง เฮียแล้วผมกูลงคลิป
<laughs>
ไปดีกว่า
เป็นไรปะเนี่ย กูเมาเรือเวียนหัวมากเลย นี่ลองเดินตรงนี้ดู โอ้โห ไทยอยู่คู่สตรีสูงวัยจริง